สวัสดีครับ ผมนาย Apisit Peerakang จะมาสอนเรื่องการใช้งานคำสั่ง textcolor และ textbackground นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง สามารถอธิบายวิธีการใช้งานคำสั่ง textcolor และ textbackground ได้นะครับ สอง นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเขียนโปรแกรมภาษา C plus plus ได้นะครับ textcolor นะครับ textcolor เป็นคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดสีตัวอักษรในการแสดงข้อมูลออกทางจอภาพนะครับ อยู่ใน Library stdio dot h นะครับ รูปแบบนะครับของ textbackground จะเป็นของ textcolor นะครับ จะเป็น textcolor แล้วก็วงเล็บเปิด รหัสสี วงเล็บปิด แล้วก็ semicolon นะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความที่ต้องการแสดงผลครับ จะเป็นเอ่อ c แล้วค่อย printf นะครับ วงเล็บเปิด ตามด้วยฟันหนู แล้วก็ข้อความที่ต้องการแสดงผล ตามด้วยฟันหนู วงเล็บปิด แล้วก็ semicolon นะครับ ต่อมาจะเป็น textbackground นะครับ textbackground เป็นคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดสีฉากหลังของตัวอักษร ในการแสดงข้อมูลออกทางจอภาพนะครับ อยู่ใน Library stdio dot h รูปแบบจะเป็นรูปแบบเดียวกันกับ textcolor นะครับ จะเป็น textbackground แล้วก็วงเล็บเปิด รหัสสี วงเล็บปิด ตามด้วย semicolon นะครับ ส่วนข้อความที่ต้องการจะจะแสดงผลก็เป็น c printf วงเล็บเปิด ฟันหนู ข้อความที่ต้องการแสดงผล แล้วก็ฟันหนู วงเล็บปิด แล้วก็ตามด้วย semicolon นะครับต่อมาจะเป็นรหัสคำสั่งสีนะครับ รหัสศูนย์จะเป็นสีดำนะครับ หนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ สองจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ สามจะเป็นสีฟ้าเข้มนะครับ ส่วน สี่จะเป็นสีแดงเข้มนะครับ ห้า สีม่วงเข้มครับ หก สีเหลืองเข้มครับ เจ็ดจะเป็นสีเทาครับ แปดจะเป็นเทาเข้มครับ เก้าจะเป็นสีน้ำเงินครับ สิบจะเป็นสีเขียวครับ สิบเอ็ดสีฟ้าครับ สิบสองสีแดงครับ สิบสามสีม่วงครับ สิบสี่จะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็สิบห้านะครับจะเป็นสีขาวครับ ต่อไปเราจะมายกตัวอย่างพร้อมแสดงวิธีการเขียนให้ดูนะครับ จะเป็น include นะครับ include stdio dot h นะครับ แล้วก็จะเป็น include conio นะครับ conio dot h นะครับ ปีกกาเปิดนะครับ ก็จะเป็น Clear Screen นะครับ แล้วก็จะเป็นคำสั่ง text textbackground นะครับ เราจะใส่ฉากหลังเป็นสี สีไหนดีครับ เอ่อ จะเป็นสี สีเทานะครับ จะเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็ตามด้วย เซมิโคลอนนะครับ ส่วนตัวหนังสือเราจะใส่เป็น เอ่อ ที่ตัวหนังสือเราจะใส่เป็นสีเขียวเข้มนะครับ สีเขียวเข้มจะเป็นหมายเลขสองนะครับ แล้วก็ตามด้วย C printf ครับ ข้อความที่เราต้องการแสดงผลนะครับ เป็น Apisit นะครับ ก็ Peerakang ครับ แล้วก็ปีกกาปิดนะครับทำการ Alternate เอฟ เก้า นะครับ แล้วก็ Ctrl เอฟ เก้า นะครับ ตามด้วย Alternate เอฟ ห้า นะครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นไปตามที่เราทำ ตามที่เราจัดลงไปนะครับ ถ้าอยากได้สีค่าของสีอื่นๆ ก็ตามรหัสคำสั่งสีเลยครับ ใส่เป็นสี สีเหลืองนะครับ สิบสี่ ก็ทำการ Alternate เอฟ เก้า อีกครั้ง ก็ Ctrl เอฟ เก้า Alternate เอฟ ห้า ครับผมสำคัญของ Text เอ่อ textbackground และ textcolor นี่ก็คือ C printf นี่แหละครับ ถ้าหากเราไม่ใส่ C printf เนี่ย ถ้าเราทำการ Alternate เอฟ เก้า แล้วก็ Ctrl เอฟ เก้า Alternate เอฟ ห้า ก็จะไม่มีสีหรือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ จะเป็นเหมือนเราคำสั่ง printf ธรรมดาครับผม พอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ